สวัสดีครับ ก็เป็นผลไม้ข้างบ้านนะครับ หลังจากที่พาไปดูต้นหม่อนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นตะลิงปิงนะครับ ดูความดกนะครับ นี่ปลูกไว้แค่ข้างกำแพงบ้านนะครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับนี่ พื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับ จัดสวนจัดบ้านให้น่าอยู่นะครับ ก็เป็นต้นตะลิงปิงให้ทั้งร่ม แล้วก็ให้ทั้งความจวดจัด จี๊ดซัดมากเลยนะครับ ผมจี๊ดจัดเลยนะครับ วันก่อนก็ชั่วโมงก็พากันมากินนะครับ ยิ่งเก็บก็ยิ่งออกนะครับ ต้นตะลิงปิง ดกมากๆเลยนะครับนี่นะครับ ใครอยากทานก็มาแวะทานได้นะครับ ออกทั้งปีนะครับ ดูสิครับ ให้ทั้งความร่มเย็น ร่มรื่น แล้วก็ให้ทั้งความจี๊ดจ๊าดนะครับ เวลาขับรถไปส่งหมูยอส่งลูกชิ้น หรือเดินทางไกลๆก็ติดไว้ในรถนะครับ ง่วงเมื่อไหร่ก็จัดไปเลยนะครับ หนึ่งลูกสองลูกแล้วแต่นะครับ ดกจริงๆนะครับ ลูกตะลิงปิง โอ้นะครับ สีท่านไหนนะครับ สนใจอยากทานก็ <laughs> นะครับ มาทานได้นะครับ ตะลิงปิงนะครับ ตะลิงปิง โอ้ ดกจริงๆ มีสองต้นนะครับ นี่นะครับ ดกนะครับ ก็ใครอยากทานก็ทานฟรีนะครับ ช่วงหนึ่งก็มีพริกกับเกลือนะครับเนาะ ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยก็โอ้ยสุดยอดนะครับ จี๊ดจ๊าดเลย เราเหลือเหลือแจกก็เอาไปขายนะครับ เมื่อก่อนก็เก็บไปขายที่ตลาดด้วยนะครับ ตะลิงปิง เดี๋ยวจะมีเวลาก็คงจะทำเชื่อม เชื่อมตะลิงปิงก็อร่อยนะครับ เชื่อมลูกตะลิงปิงเนาะ เยอะมาก กินไม่ทันเลยนะครับ ดูสิครับ กินไม่ทันเลย เต็มเลยนะครับ เนาะ ตะลิงปิงนะครับ ตะลิงปิง ปลูกแค่ต้นเดียวนี่ก็ให้ทั้งร่มเงานะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ชื่นใจด้วยนะครับ ตะลิงปิงนะครับ นี่ ดกมากๆ เอาไปแปรรูปทำเชื่อมได้นะครับ ทำดองได้นะครับ นี่นะครับ ดอกก็สวยนะครับ ใบก็คล้ายๆต้นมะยมนะครับ นี่นะครับ ร่มรื่นดี หาซื้อมาปลูกได้นะครับ ต้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ สิบยี่สิบบาทเองนะครับ ให้ร่มเงาความร่มเย็น แล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ ตะลิงปิงนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปส่งของแล้วก็ทำน้ำพริกแคบหมูนะครับ โปรดติดตามในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ